F ห้า แปดร้อยวัตต์ Pro Plus นะครับ รุ่นนี้ สิบแปด ลูกปืนนะครับ เป็นรุ่นอัปเกรดใหม่ล่าสุดของรุ่น เอฟ ห้า นะครับ แล้วก็ต่อไปจะผลิต เฉพาะตัว
แห้ง
สิบแปด ลูกปืนนะครับสำหรับสำหรับรุ่น
แห้งจนมดร้องไห้
เอฟ ห้า ตอนนี้กำลังทดสอบเครื่องนะครับ
มีหลายเนาะ
มาส่งเครื่องคั้นนะครับ
ก็ได้สั่งเมืองเนาะสั่งมันก็ได้เปิดมันก็ได้สั่ง
อันนี้มาส่ง อยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้บ้านบ้านบ้าน
บ้านหนองฮี
บ้านหนองฮีนะครับหมู่
อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ด
หมู่สามบ้านหนองฮี
หมู่สามบ้านหนองฮี
ตำบลหนองฮี อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
จ้า
ก็ ตอนนี้กำลังเทสเครื่องกันอยู่ มันจะครับมันก็จะออกเป็นกาบ ครับผม
อันหนึ่งก็เอาไปให้งัวกิน
เครื่องก็ ใช้งานง่ายครับ ใช้งาน กินอยู่ครับ กินอยู่ ลองกิน มันจะเล็มกินไอ้
ก็ได้หลายแต่ว่า
มันจะเล็มกินไอ้เนี่ยครับ มันจะเลียกินแต่เปลือกมันเคี้ยวไม่ไหว มันก็ไม่เคี้ยว มันก็จะเลียกินแต่ เลียกินในไส้ใน
พูดมันก็ซื้อแล้ว
แม่เจ้า
ถ้าคั้นปุ๊บให้ปุ๊บ
แกมาให้
มันจะกินนะ แต่ถ้าทิ้งไว้ให้มันแห้งมันจะไม่ค่อยกินละ มันจะไม่มีกลิ่น แต่ตอนนี้กลิ่นหอมมันจะกิน
อ๋อต้องให้มันกินสดๆเลยใช่ไหม
อ่ามันชอบกินสดๆเพราะมันยังมีกลิ่นอยู่ครับ
ได้ผลได้ประโยชน์ไปอีกอย่าง
อืม
อันนั้นก็
แต่บางตัวมันก็ไม่กิน บางตัวก็กิน บางตัวก็ไม่กิน
ด้วงบอก
วัวฮะ
อ๋อบัวเออ
วัว แต่ถ้าด้วงถ้าอะไรเออมันกินอยู่แล้ว
เออเลี้ยงด้วงสาคู
<laughs> อ๋อเหรอ อ๋อครับ
อ่า
อ๋อ มีฟาร์มด้วงสาคู
ก็ก็เลี้ยงอยู่สักสี่ห้าสิบกะละมังนี่แหละ
โอ้ถ้าเอาเธอด้วงยังไงก็กินครับ เธอด้วง ถ้าขึ้นชื่อว่าด้วงนี่
โอเคเลยถ้ามันกินสบายเลยเราไปเลี้ยงด้วงเพราะเราเราต้องหาเนาะ
<laughs> ครับ ระวังล้นนะครับ
นี่แม่ซ้ำนี่ได้หลาย
ครับ รีดเพลิน <laughs> บ้านหนองฮี
เออ
ตำบลหนองฮี อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ร้อยเอ็ด
ตอนนี้บ่ายหนึ่งครึ่งนะครับ เดี๋ยว
เออ
จากตรงนี้เสร็จผมจะไปจังหวัดอำนาจเจริญต่อนะครับ วันนี้มาส่งสองเครื่องครับ อยู่บนรถก็ อีกเครื่องหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันนะ อยู่บนรถก็เป็นรุ่นเอ่อ เอฟ ห้า แปดร้อยวัตต์ Pro Plus เหมือนกันนะครับ ก็จัดชุดของแถมให้เรียบร้อยนะครับ
ไม่ออกมีมันจะไปดวงเลยเลยตอนนี้ไง
เนี่ยมันจะมาเลี้ยงด้วย
เออออกแบบบ่เหลือยังเลย
มันมีคนหนึ่งให้ผมหาเครื่องไอ เครื่องอะไรสับมะพร้าวเขาจะเอาไปเลี้ยงด้วง
อ๋อต้องสั่งมะพร้าว
เออแต่นี่นี่ก็เป็นขุยแล้วก็เคลียร์ๆออกไปผมว่ามันก็นั่นได้เลยนะผมว่านะ
เนี่ยมันก็ได้ ได้ได้
อู้ได้หลาย
นี่เอาเต็มแล้ว โอเคประมาณลิตรกว่าสองลิตรนะครับ
สีสวยเลย
ปิดแล้วเหรอ
อืม
มันเต็มไปเอาน้ำมาใส่
มันเต็ม <laughs> มันเต็มก็เอาไอ้อย่างอื่นมาลองมาลองแทนไว้ก่อนก็ได้
พอแล้ว
เอาแก้ว
อันนี้ อันนี้เวลาเขาเขาไปก่อเขาต้องได้ใส่
นี่นี่นี่
เอาพี่ยกออกครับ พี่ยกอันนี้ออกเดี๋ยวผมเอาแก้วลงให้
ปวดขากับปวดด้วย
ปุ๊บ
ยังอยู่
มากองมากองเอาด้านนอกก็ได้
ยัง
เรามากองเอาด้านนอกก็ได้
เอาอันนั้นเดียว
อันนี้ต้องกองเอาไปกองอีกมันบ้าง
ที่ที่กอง
เอาเดี๋ยว
ยังกองอยู่บ่นี่
นี่ฮะที่กองกองครับกองกอง
ที่กอง เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 
อันนั้นมันกอง อันนั้นมันกองแค่เศษไอเศษกากมันแต่อันนี้มันต้องกองน้ำ แกะเลยครับ
เออเดี๋ยวยาย
เดี๋ยวไปล้างน้ำสักหน่อยมันยังเหม็นขี้เจ๊กอยู่
อุ้ยแก้วตา
หมด
<laughs> ยังใหม่
เดี๋ยวลูก
อ่ะ
มันจะหกเดี๋ยวมันจะคว่ำมันจะไม่ได้กินนั่งรอก่อนนั่งรอก่อนนั่งรอก่อน
บ่นั่นแม่ซ้ำนั่นนึงแม่นั่นนี่ เราเฮ็ดไว้
ไม่ได้นะกินนะ ไปมั่วซิมเลยเนี่ย
มันได้น้ำ
เอ้ยไม่เงี้ยแล้วที่เลี้ยงดวงตัว
พอดีได้เลี้ยงดวง
มันได้น้ำอ้อยโลนึงมันได้ประมาณเจ็ดร้อยซีซีครับเพราะว่าเนี่ยลูกกลิ้งคู่หน้า ที่มาดูลูกกลิ้งคู่หน้ามัน
อ้อยเขากำอ้อยเขาเมา
คู่หน้ามันประมาณเซนหนึ่ง
อืมแห้งนี่ตัวนี้ผม
บีบคู่หน้าเซนหนึ่งคราวนี้ช่องทางออกประมาณสองมิลอ่ะพี่มาดู เนี่ย ช่องทางออกเนี่ยเห็นไหม มันรีดไอ้อ้อยก็บีบตัวเองด้วยไอ้นี่ก็บีบด้วยมันก็เลยแบน
อืม มันช่องนิดเดียว
แล้วก็มัน แล้วเครื่องมันไม่ได้หมุนเร็วมากมันมีเวลาให้น้ำมันไหลลง
เนื้อปอกเปียกแล้วก็ตั้งสื่อแล้วเนื้อปอกเปียกแล้ว
อ่าเครื่องที่แบบหมุนจวดจวดจวดแล้ว
ผมหัดจวดจวดจวด
แล้ว ลูกกลิ้งมันห่างกันเนี่ยน้ำจะติดไปกระชานไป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 อยู่กระชานอ้อยหมดเลย
มันแถมแล้วปลูกไว้
เพราะนั้นมัน มีเรามีเวลาให้น้ำมาไหลลงด้วยแล้วก็บีบให้แคบด้วยให้แบนด้วย
นั่นแม่แดงอะไรนี่สิกาถืออะไรมันสองโลครึ่ง
โอ้นี่ผมนี่อีหวงนมสมัยใหม่
อันนี้ก็เป็นหลักการ
เออมันอยู่
นี่แหละว่าทำไมเขาถึงโอ้
ไม่หนึ่งครับ
สมัยพญาลาจุ้ยไทยแค่นี้พญาลาจุ้ย
ว่าทำไมก็ถึง ทำไม่ไวทำไม่ให้มันไวมาก จริงๆทำไวก็ได้
ก็ดี
ขนาดไม่ทำไวก็ดูนั่นบีบแตกน้ำกระจายอยู่เลยเนี่ย
อืมเห็นบ่มันกระเด็นขึ้นมา
<laughs> ครับ
มาจิ้มมาจิ้มเอากองกอง
ไอ้น้ำกระเด็นจากการหมุนนี่ไม่เท่าไหร่แต่ แต่ความ ความเร็วในการให้มีเวลาให้น้ำมันไหลลง
ช่อง
มือนั้นซื้อทั้งที่เขา
อ่าอันนี้สำคัญกว่า
มันถึงมาพงกับพี่มัน
โอ้มันก็เกิดขึ้น
โอ้น้ำบอกท่าคุณ
มันลงไปแล้ว
โอ้นี่เป็น
เอฟ ห้า แปดระหว่างโปรพัทนะครับ กำลังเทสกันอยู่ครับตอนนี้ กำลังกอง
ดีวะ
มันเป็น มันเป็น
อ๋อเอาไปแค่แค่กินไปเลย
กำลัง
แต่ว่าเราอันเอาไปให้แม่กินเราจะกิน
เพื่อนบ้านก็สนใจนะฮะ
ถ้ามันแน่นมันกินไม่ได้
อื
แสดงว่าแกไปเลี้ยงด้วย
ม
พอดีเลยนะเราเลี้ยงดวง
ไปผู้ใด ไปมันเรียนมัน
นั่นเลยไปท่าน
ไปมา
คนละพันบ่
ดึงสโตกยาวเลยพ่อ ดึงสโตกยาวๆเลย
นี่บ่
ดึงสโตก
ปัญหาของมันมันรับหน่อยกันเลย
ชิมก่อนหมูชิมก่อนชิมเลยชิมชิมแต่ทุกคนทุกคน
ฮะ
อ้อยอ้อยจักเดือนเหรอครับ
อ้อย
ปลูกปลูกเดือนไหน
ปีนั่นแหละ
ต้องปลูกต้องถามว่าปลูกเดือนไหน
เมษา
ปลูกเมษาที่ผ่านมาหรือเมษา
เมษาที่แล้ว
เมษาที่ผ่านมาเนี่ย
เออมันเป็นดอกแล้วเนี่ย
แซ่บบ่กินบ่แซ่บบ่
เอ้ยมันมันออกดอกเลยแท้
เป็นดอกแล้ว
เมษาที่ผ่านมาก็เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา เอ้ามันก็ยังไม่ครบปีมันออกเลย
ปีกว่า
บ่ที่เฮามาแตะปุ่น
โอ้บ่แม่นบ่แม่น
เมษาไหน
ออกพรรษาปีกายเข้าไปซื้อ
เออ
ปีแล้วปีแล้ว
โอ้ยเมษาที่แล้วนู่นเหรอ
เออเออออกพรรษาลืมไปว่าตุลาตุลาตุลา
ออกพรรษา ออกพรรษาออกพรรษาก็คือตุลาที่แล้ว
เออออกพรรษาปีที่แล้วไปซื้อตุลา
เพราะนั้นเดือนนี้เดือนโอ้มันก็สิบสสิบสี่เดือนแล้วมั้งครับเนี่ย
ใช่มันเป็นดอกอ่ะมันเป็นดอกอ่ะ
สิบ สิบสี่เดือนแล้ว
เออ
ไม่ไม่ไม่แปลกใจแล้วครับหวานเจี๊ยบแน่นอน
อ่า มันมันออกดอกแล้ว
ต้องหวานมาก
แต่น้ำแข็งพอดี
เพราะว่ารอเครื่องคั้นอยู่ตั้งแต่
แต่น้ำแข็ง
รอเครื่องคั้น
มันไม่ได้มันก็เลย
แต่น้ำแข็งพอดี
มันเป็นดอก
ครับ นี่ครับ โอ้
ตั้งเดี๋ยวบัวไปเลย
ของข่อยมีแต่ลำใหญ่ๆ
ถ้าปีแล้วโอ้ยังไงก็หวานครับหวานเจี๊ยบเลยแหละ
ดีแล้วกันเนี่ยมีแดงก็แยกข่อยก็ได้แยกมีแต่ลำใหญ่ๆ
อันนั้น
เขากับบ้านเนี่ยแยกเด้เขาไม่พ่อกับบ้านเนี่ยแยก
ตาขูดเนี่ยมันน่าจะ
บาดนี้
ครับ
สร้างบาดนี้
มันใหญ่ลำมันใหญ่ไปพี่
ลำไง
ลมลงมา
ลำมันใหญ่ไป
ไม่
มันมัน
ใหญ่ไปถ้าเราไม่ช่วยประคองมันจะขาดถ้าถ้าลำใหญ่
มีแต่มีแต่ปล่อยอยู่
ใช้งานง่ายนะครับปลอดภัย
สิงคโปร์กับพี่เนี่ย
โอ้ยว่า
สะดวกสบายนะครับ
สิงคโปร์สองกอ
F ห้า แปดร้อยวัตต์ Pro plus นะครับ
คอยซื้อน้ำมันผู้เราขายตลาดนั่นละลำหนึ่งเอาไปปลูก
อุ๊ย
หมดแล้ว มันหล่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เอาอีกไหมเดี๋ยวเอาแก้วนะดิ
โอ้เตียงอีกแล้ว
โอ้ยเฮีย
เอาแก้วนะเอาแก้วนะน้ำยาแดงมาก่อน
เอาแก้ว
ชึบ
แก้วนี้
ถ้าถ้ามาอ้อยขั้นสาวแดงอ้อยคั้น
มีฟาร์มด้วงสาคูด้วยแม่บอก
กับฟาร์มอ้อยสด
เกือบถือออกขั้น
อร่อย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 เลย
ว่าสันเอาเป็นสวนปลายอ้อย
เดี๋ยวจะซื้อเลย
อ้อยสดซะสัน
กันเด้บอกเลยว่าจะ
พัชรีมันก็มีแล้ว
ว่าจะซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้
มาสิตั้งไว้ไว้
ก็เสียผัวไปเสียไปนะ
ประมาณเดียวเดียว
หมาตัวนี้
ห้องเย็น
บ่เสียพอเสียมาแต่ไหน
มาไม่ได้
ได้สองเหยือกแล้ว
บ่อยากกินอะไรเดือดทอง
บ้านเป็นอ้อยสดอยู่มัน
นี่แหละ
เป็น
เอาซะ
ครับเดี๋ยวลองชิมดูว่า หวานขนาดไหน โอ้สิบสิบสิบสองสิบสี่เดือนไม่เหลือแล้วครับสิบสี่เดือน
เอาในรถเพิ่นลงไว้ในเด้อเพิ่นเอาไม้เฮาที่นั่น เพิ่นเอามาแถมที่นั่น
อันนี้สายพันธุ์
เอาก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ก็ไม่ถึงกับน่าก็ไม่ถึงกับแสบคอเด้
เออ มันมันเอามาหลาย
แดน
ลำไง
ไม่ได้
โทรศัพท์ไป
ก็สาปล่อย
มันก็ไม่ถึงกับแสบคอนะ
มาหลายลำบางบางบางลำมัน
ไม่ได้อันนี้
ส่วนมากที่
ปลูก อันนี้ปลูกในที่ลุ่มเนี่ยที่ที่นาหรือที่
อยู่ในที่นาเลย
อ๋อในที่นา
เออน้ำมัน ขังด้วย
อ๋อโอเคผมว่าอยู่ถ้าในที่ดอนถ้าปลูกในที่ดอนที่โคกถ้าสิบสองสิบสี่เดือนนี่โอ้โห
เดี๋ยวจะเบิ่งเดี๋ยวจะจะเอา
หวานแสบคอแน่นอน
มันมันอย่างนี้น่ะ
ของข่อยมาลองเบิ่ง
ครับ
ถือปลูกแล้ว ลำที่มันเป็นแม่ลำมันเอาขยายไปขยายไง
อืม อ๋ออันนี้คือลำลูก
เออลำน้องมันลูกมัน
ลำลูกลำน้องอ๋อโอเคได้
ลำที่เป็นลำแรกลำแม่มันก็ขยายไป
อ๋อแสดงว่าไม่ได้ตัดทีเดียวทั้งกอตัดตัดคัดลำมาค่ะมาคั้นอ๋อครับ
แม่แมนแมนแมน
โอ้
อ่าอย่างนั้นก็ได้ครับ
น้องนี้น้องนี้อย่าเอา
เออ
เสียบ่
ไปว่าเป็นสิความมาอีก
ข้อดีของการปลูกเป็นหลุมห่างๆเราเลือกลำได้เนาะเราไม่ได้
ตัวเตรียมตัว
เราไม่ได้ปลูกแบบ
เอามาเอามาให้แม่
ไม่ได้ปลูกปลูก
แก
ว่าเตรียมตัวรถตัว
ตอนแรกซื้อมาไม่เยอะน่ะก็
เออ ครับ
เมีย
ขยายไปเรื่อยๆอ่ะ
เมียสิเป็นเบาหวาน
ครับอืม
เอาเอาพันธุ์มาขยายอีก
เตรียมตัว หาคน
ปลูกเป็นหลุม
เออขยายเอง
ชิมดูไร
หมายถึง
ปลูกเป็นหลุมแล้วก็เลือกลำมาคั้นได้
นอกแท้
อันไหนพอใช้ได้ก็ใช้
บ่ชิมบ่ได้เราก็เฮ็ด
ดีครับแบบนี้ดี
อันนี้ก็ตัดเป็นตัดกอเดียวเลย
ส่วนมากส่วนมากเดี๋ยวมาช่ำซองขยาย
ครับ อืม
ซ้ำ
พันธุ์
ครับ
ไปสมัย
ข้อดีของการปลูกอ้อยหลุมเป็นกอแล้วก็เลือกลำมา
ซ้ำไปสมัยทิมลาบว่าเราเป็นโรคตับ
อันไหนอันไหนยังไม่ใช้แล้วก็ไว้งั้นแหละ
เออมัน
อ่าครับ
บางลำบางลำมันก็เป็นเป็นดอก
สมศรีไหม
ของผมปลูกเป็นแบบอ้อยไร่อะตัดที่เรายกกอ
บางลำมันก็เป็นลูกมัน
อ๋อ
เอออันนี้
เราเรา
<laughs> ตัดยกกอเลยเวลาไปขายให้เขา
พอยัง
เอาเนี่ยมาใส่อีกไหมมันไม่เต็ม
อ่ะ
ถ้าแต่เราเอาตัวนี้ไปให้ขวด
ขวดก็ซื้อไว้แล้วนะ
เขาล่องเดดเด้มัน
อันนี้
ขวดก็ซื้อแล้ว
ปลูกหลาย
ให้ขวดไว้สักก่อน
ขวดซื้อไว้แล้วเดี๋ยวขวดมาขอก่อน
มันคนงามขึ้นอย่าง
ครับ
เนี่ย บ่ต้องภาษาเราหรือภาษาไทย
ปานอ้อยสด <laughs> คือว่าแต่ปานอ้อยสดสัน
แต่ว่าลูก
ขึ้น
ไอดินอร่อยไหมครับ
ขึ้นไปกลับมาหอดไปใส่ข่อยเจ๊
หวาน
หวานหวานหวานได้อยู่นะใส่น้ำแข็ง
เลยหวานเลย
บ่ฟังเหตุผลไปเลยบ่ มีคุณนึกกันข่อยดึงเงิน
มันก็ไม่แสบคอนะครับ
ไม่ใส่น้ำแข็ง
แต่สีมันเขียวเนาะขนาดปอกเปลือกสียังเขียวงามสีเหมือนไอ้
เขาเอาเงินไปใส่เบิด
ธรรมดาต้องเป็นสียังไงสีนี้หรือเปล่า
มันไม่มีธรรมดามันอยู่ที่ดินแต่ละที่ด้วยครับครับ
มันจะออกสีออก
แต่ของผมมัน
ออกเหลือง
เป็นเด็กหน่อย
ไอ้แถวอำเภอโพชัยอ่ะตรงที่ผมปลูกเป็นดินทรายส่วนใหญ่มันสีมันจะสว่างหน่อย
ไอ้ดิน
อ่ามันจะออกเหลืองๆหน่อย
หวานบ่ครับ หวานบ่
ซื้อขวดไว้แล้วได้ยัง
เดี๋ยวมันเลยสายใส่แล้วมัน
นี่มีจะขายขวดละสิบบาท
อันนี้
สองร้อยยี่สิบซีซี
อันนี้สองร้อยยี่สิบ
จ้ะ
ปากปากกว้าง อันนี้ปากใหญ่เขาเรียกปากใหญ่ อันนี้มันจะดูดูใหญ่ดูเยอะ
เออ
มันจะมีปากปากเล็ก ปากกลางปากใหญ่
นี่บอก
อันนี้เขาเรียกอันนี้เขาเรียกปากใหญ่
อันนี้กองแล้ว
แต่ทรงที่เขานิยมถ้าขวดขวด
มันก็
ขวดสองร้อยขวดสองร้อยยี่ทรงที่เขานิยมคือขวดปากกลางอ่ามันจะดูสมส่วน
เพราะว่าร้านซื้อที่ร้านที่บ้านเราอ่ะ
อ๋อครับ
มันมีอย่างนี้
เขาขายแพ็คละเท่าไหร่ฮะ
แพ็คหนึ่งสองร้อยแปดสิบบาท
สองร้อยแปดสิบร้อยห้าสิบขวด
ร้อยห้าสิบขวด
แพงมาก
น้องดินน้องดินน้องดิน
แพงมาก
แพงเหรอ
แพงมาก
เออมันเป็นร้านที่บ้านเราอ่ะ
อ๋อครับนั่นแหละนั่นแหละเขารับมาทีทีนึงไงเพราะนั้นมันเลยแพงแพงมาก
อย่างนี้เราก็ก็ซื้ออย่างนี้
ใช้สามนี่เลย
เพราะว่าถ้าราคากลางๆไม่
เท่าไหร่
ถ้าไซส์นี้นะ มันไม่น่าจะควรสองร้อยสองร้อยสี่สิบไม่ควรเกินสองร้อยสี่สิบ
อ๋อ
ถ้าเกินนั่นคือเข้ากำไรเยอะละ
สองร้อยแปดสิบ
ครับ
ของลายังมี
แต่ว่าสติ๊กเกอร์ยังสั่งไม่มา
โอ้ติดสติ๊กเกอร์ด้วย
ของน้องดินนั่น
โอ้สติ๊กเกอร์ทำกรุงเทพเลย
สั่งร้านใจ
โอ้ ชื่อชื่อต้องมีชื่อสวน
หวานแล้วมีแดงเลยบัด
ไอ้นี่
มี
อุดรฟาร์มนี่แหละ
มีสติ๊กเกอร์มีเบอร์โทรเดี๋ยวเขาก็ตามตัวง่ายนะครับ
บ้านนี้มันมีแล้วสาสองเจ้าที่ที่คันแล้ว
อ๋อ
ที่พัชริน
อ๋อเรา
พัชรินวิเศษวงศาที่
เราเราก็เลยต้องแบบว่าเฮ้ยอ่ะให้รู้ว่าอันนี้ของใครอันนี้ของใคร
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ อ๋อผมนึกว่ายังไม่มีใครทำอ๋อแสดงมีคนทำแล้ว
แม่ต้องบอกไงจะเอาชื่อไร่พัชรินเข้า
อ๋อมันมีคนทำแล้ว
สีมันยังสีมันมันเป็นยังไงสีมันใช้ได้ไหม
สีก็งามนะครับ แต่ว่าต้องรอดูว่ามัน ทิ้งไว้นานๆมันจะเปลี่ยนสีไหม
อ๋อ
แต่ถ้าไม่อยากให้มันเปลี่ยนเนี่ยก็คั้นฟึบใส่น้ำแข็งเลยแช่แช่ถังน้ำแข็งฮะ
เออ
ให้มันอยู่ในน้ำ
อันที่จริง
มีความเย็นเลย
ไม่ไม่ที่บ้านนี้ไม่ใช่ว่าทำตามตามกันนะ
ครับ
ต่างคนต่างทำดูใน YouTube แล้วก็ทำไปพอดีทางนั้นก็คั้นทางนั้นก็มีทางนี้ก็
อ่าครับใช่ใช่ ครับ
จะคั้น
อ่าครับ
มันก็เลยเป็นสามสี่เจ้า
อ่าอ๋ออ๋อ
เขาปลูกก่อน
เพราะ
มันสามสาม
แล้วไอตัวเมืองจริงๆมันอยู่ตรงไหนฮะ
เข้าไปในข้างในอีก ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงใช่ไหม
ใช่
อ๋ออันนี้คือชานชานมัน
ชานมัน
อ๋อ
มันเป็นเมืองเก่าเมืองใหม่มันอยู่ทางนู้น
อ๋อ
มันเป็นตอนนี้เลยเป็นบ้านโบราณเลยครับเป็น นี่เลยทั้งเมืองตลาด
ไอ้ถ้า
ที่ว่าการไปทางนู้น
ถ้า ถ้าผมขี่จะไอ้ตรงท่อหน้าทสไปตรงไปทั้งขอบขอบสระน้ำก็ไป ตรงไปนิดหน่อยก็เป็นเมืองแล้วใช่ไหม
มันจะเป็นถนนหน้าทอสอ ไปไปทางทางลาดยางทางดำ
อ๋อที่มันมีไอ้บึงน้ำอะครับ
หนองน้ำ
เลยไปอีกใช่ไหม
น้องน้ำอยู่กลางบ้าน
หนองน้ำนี่จะเป็นสัญลักษณ์ของหนองฮี
อ๋อเนาะอันนี้เดี๋ยวเขาเรียกหนองฮี
นี่แหละน้องฮี
อ๋อก็ไอ้
เมื่อก่อนจะเป็นหนองเหมือนลักษณะหนองเป็นวงรี
หนองเป็นวงรี
จ้ะแล้วก็เพี้ยนเป็นหนองฮี
<laughs> ครับอ๋ออ๋อ
น้องลีแล้วเพี้ยนไปเพี้ยนมาเป็นน้องฮี
อ๋อ อ๋อ
ต้องบอกหนองฮีใหญ่
อ๋ออำเภอหนองฮี
เมื่อก่อนมีใหญ่ด้วยนะเดี๋ยวนี้ไม่ให้ใหญ่แล้ว
ต้องบอกหนองฮีใหญ่
ตัดใหญ่ออก
<laughs>
ก่อนน้องฮีใหญ่
อ๋อ
แล้วตัดน้องฮีธรรมดา
เออเอาตัวนั้นก่อนเอาเอา
นี่ครับบรรจุภัณฑ์นะครับบรรจุภัณฑ์ก็
ร้องเรื่องอันตัวนี้ของเขามัน
สองร้อยยี่สิบซีซีนะครับสิบบาท
บ่ล้างก็ได้ดอก
สองร้อยยี่สิบอ๋อปากใหญ่
เป็นปากใหญ่มันก็จะดูใหญ่ครับมันจะดูเยอะ
อ๋อ ฮะ อ๋อ
มันดูเยอะมาก
เพราะว่าเราซื้อที่บ้านบ้านเรามัน มันมีอย่างนี้เราก็ต้องใช้อย่างนี้
น้องลินน้องลินยายาลูกอย่าไปกวน
เอ่อ ควรควรกรองด้วยผ้าขาวบางอีกด้วยฮะ
กองอีกใช่ไหม
ถ้าถ้าเราจะใส่ขวดแล้วก็ขายเพราะว่าข้ามคืนมันจะตกตะกอนยิ่งผ้ายิ่งเยอะยิ่งดีหมายถึง
อ๋อ อ๋อยิ่งกองใสมันก็ยิ่งตกตะกอนช้าไม่ตกตะกอน
ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะเอาขวดก่อนกิน
ปอกเปลือกกับไม่ปอกเปลือกตะกอนต่างกันเยอะเลย
เหรอ
ถ้าปอกเปลือกแบบเนี้ยตะกอนก็จะน้อยลงอย่างที่เราคั้นกันเนี่ย
อย่าเล่นนะ
แต่ถ้าแค่ขูดผิวอ่า ขูดอะไรอ่ะเศษกาบเศษอะไรตรงข้อมัน แล้วเหลือผิวเยอะๆเนี่ยโอเคน้ำหอมแต่ตะกอนที่ผิวเปลือกมันจะเยอะ
อืม
ข้ามคืนนี้ตกตะกอนเป็นขาวขุ่นที่ก้นขวดเลยใช่ครับ
อืม ผ้านี้
กากใยฮะกากใยของอ้อย
ผ้านี้ไปต้องไปกองอยู่ตรงนั้นใช่ไหมดี
โอ้ยมีมีขวดอย่างนี้ด้วยดีเลยฮะ
เอออย่างนี้ก็
เอาไว้กรองเนี่ยไว้ ไว้ด้านบน
ล่างใส่
อันนี้ก็ได้
เอาใช้ใช้กี่
เอาไปล้างก่อนครับไปล้างก่อนก็ได้
กี่ชั้นล่ะ
ซื้อมาเพิ่มอีกก็ได้ฮะเอาหลายๆชั้นเลย
น้องลินน้องลินน้องลินอย่าลูกอย่าไปกวน
ครับยิ่งเยอะยิ่งดีเลย
ต่อบ่ได้โอดลองอยู่ทางไผ่ เดี๋ยวก็อีพานมีการเชื่อมต่อมันสามารถเชื่อม
ครับก็ประมาณนี้ก่อนนะครับบรรยากาศนะครับ ส่งเครื่องคั้น เอฟ ห้า
ตรวจสอบว่า
แปดร้อยวัตต์ Pro Plus นะครับ ก็
ล่ม เดือนนี้เท่าใดน่ะนะ
เสร็จสิ้นแล้วนะครับก็เรียบร้อยดีนะครับการทดสอบการใช้งาน
เอานี่ไปให้ดวงกินเลยพอดีเลยสิ
มาถึงก็มาล้างเครื่องล้างทำความสะอาดอย่างดีนะคั้นกินได้ฮะ ล้างคราบน้ำมันล้างอะไรต่างๆนะครับ
ตามมันก็เดียว บ้างเลย
บ่เลยมันคือเลยมันเลยมันออกแหงออกดีแหงผมไม่สั่น
อืม
ออกเบิดเลยเหรอ
แรง
เพิ่นมาจะเพิ่นมาจะเอาไปเลี้ยงดวงดีดีนะครับ
แรง แรงแรงแรงบีแรงบีบ
อืม
บีแห่งน้ำออกได้หมด
บางคนเขาก็เอาขุยมะพร้าวไปเลี้ยงแต่นี่มัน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 มีน้ำตาลด้วยนะมีน้ำตาลมีอาหารด้วย
อ้วนเร็ว
เออมันกินได้เลยมันเป็นอาหาร ดีครับเลี้ยงด้วงดี ประโยชน์เป็นเป็นปุ๋ยก็ได้ครับอันไหนที่ไม่ได้ใช้ก็เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยหมักก็ได้เป็นดินปลูกก็ได้
มันมีพัด
เป็นอาหารสัตว์ก็ได้
มัน มันไม่
อ้อยนี่ใช้ได้ทุกส่วนนะ
หัวพัด พัดลมนี่อยู่น้ำมอ
เราปลูกอ้อยมาเนี่ยมันใช่มันใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนเนี่ยผมว่าปลูกอ้อยมัน
ตัวนั้นนี่ตัวตาย
อ่าปลูกอ้อยนี่มัน
บอกตำรวจเข้าสมใจ
เขาเรียกอะไร
ตายของตาย
สรรพคุณมัน
ตาย
ของแม่ใบ
ครอบจักรวาลดี
ใบที่เรารีดทิ้งอะไม่ได้ทิ้งนะไม้ไฟ
แม่
ใช่ใช่ผมก็ไม่เคยทิ้งนะ
ว่า อยู่อัน
ผมรีดผมก็ ถ้ามีคนขอผมก็ให้เขาแต่ถ้าที่ตลาดนัดนะครับถ้า
ต้นสลัดของมันจะของคุยขอบสลัดของ
ถ้ามีคนขอผมก็เอากลับบ้านเอามาใส่สวนอ้อยนี่แหละก็วนอยู่อย่างเงี้ยไม่มีได้ทิ้ง
มันเป็นรอยนั่นน่ะ
เออ
เป็นในรอยนั่นน่ะ
คลิปนี้สิบเจ็ดนาทีแล้วก็ลากันไปด้วย
เราไปเองเขากันแบบ
รอยจะไล่จอนไหม
เอฟห้าแปดร้อย วัตต์ Pro Plus นะครับเครื่องรุ่นนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็นตัวท็อปของรุ่นเอฟ
ของตาย ประเภทอยู่ขาแล้วอยู่ตายแบบเดียว
ห้า นะครับ ก็
ยิ่งอยู่เลย
วันที่แปดนี้เครื่องเครื่องรุ่น สิบแปด ลูกปืนนี้จะเข้า
ใช่แม่แบบมัน
ทั้งหมด สามสิบเครื่องนะครับ
ออกมาเบาน้ำประชุมสัญจรดี
คนพนมไพรล่ะ
เดี๋ยว ก็จะมา
ๆมันไปแต่มันเมียอยู่ตัวในพุ่ม
ลงที่บ้านผม
สมใจอะไรเงี้ย
ยิ่งของตาย
ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าออเดอร์ยังค้างเขาอยู่หลายเครื่องเลย
สมชัยน้ำคุณยังว่า
ยังน้อย
แล้วก็ออเดอร์ที่เป็น สิบสอง ลูกปืนที่เราตกลงที่ผมตกลงว่า
โอ้
สมใจ
ยังยังขายอยู่นะครับ เพราะนั้นต้อง
เราอยู่จราจรนะเราใน
ต้องออเดอร์ทาง
คือปุ่มนี้
ลอย
โรงงานนะครับ
เอากดเข้าไป
ผลิตมาให้ได้ตามตามออเดอร์ที่
เครื่องมันจะบ่ติด
ที่คุยที่
ว่าเมียเมีย
เครื่องมันจะบ่ติด
จองกันแล้วนะครับ เพราะนั้นผมต้องเคลียร์ให้ได้
แต่ว่า
นะ
ถ้าคลายล็อกก็คือบิด
เพราะพอหมดรุ่นนี้แล้วเนี่ย
หมุนขวา
หมดรุ่นอ่าสิบสอง
สอง
หมดรุ่น เอฟ ห้า สิบสอง ลูกปืนรุ่น Pro Pro Max แล้วเนี่ย ปีหน้าไปไม่มีแล้วนะครับ จะเป็น สิบแปด ลูกปืนอย่างเดียวเลยนะครับ
พอเขา
ก็เดี๋ยว
เข้าใจบ่นี่
สมัยเขาเป็นผู้ช่วยแก
เคลียร์ลูกค้ารอบสุดท้ายนะครับ
นี่สาวกดเข้าไป
วันนี้ก็จัดส่งแบบ ที พี ไปห้าเครื่องนะครับ
คลายล็อก
ส่งไปที่บ้าน วันนี้ส่งห้าเครื่อง แล้วก็มาส่งเองสองเครื่องนะครับ
เขาเมียปาน
แล้วก็
เออมันสิเบิ่งกันเขาเมียเขาเมียปาน
วันพรุ่งนี้จะไปเอ่อหนองคายนะครับ
เนี่ย
พรุ่งนี้ไปหนองคาย
กันนะเนาะ
ไปอำเภออำเภอสังคมว่ะ
อันนี้นี่คือปิดมันบ่ทำงานนี่
ถ้าจำไม่ผิด แถบแถบอุดรผมจะวิ่งไปเส้นอุดรฮะ
ใส่ขวา
วิ่งไปทางกาฬสินธุ์
ขวาทำงาน
ไปทางหนองสองห้องอะไรเงี้ยนะครับ
ไฟบ่ขึ้น แต่ว่าถ้าเอาหมุนมานี่
ชอบบรรยากาศดีฮะข้ามสะพานเทพสุดาผมชอบมากเลยไม่รู้เป็นไร
แล้วเรา
มันมีความรู้สึกดีมากเวลาวิ่งข้ามสะพานเทพสุดาจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
นี่เดือนหน้ามาทางพี่
ในช่วงกลางคืนเนี่ย โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ F ห้า แปดร้อย วัตต์ Pro Plus นะครับ ส่งที่บ้านหนองฮี ตำบลหนองฮี อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ห่างจากบ้านผม หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลเมตรนะครับ ตรงนี้ โอเคครับ F ห้า แปดร้อย วัตต์ Pro Plus สิบแปด ลูกปืนนะครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ
ฮะ
อ่า เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สี่ ห้า เบอร์ อ่า ค้นหาเพื่อนด้วยเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สี่ ห้า Facebook ผมก็ Chalotorn Pattanakornburee ชื่อเดียวกับ YouTube เลยครับ อักษรเดียวกันเป๊ะ ภาษาอังกฤษนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ